นี่นะคะคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้วันที่ เก้า สิงหาวันแรมแปดค่ำเดือนแปดต้องบอกเลยชีวิตของคุณจะแต้มบุญสูง วันนี้เป็นวันพระด้วยนะคะ ใครที่ไปทำบุญมาต้องบอกเลยเลื่อนฟีดมาแล้วมาเจอคลิปนี้มีโอกาสเหลือเกินว่าแต้มบุญสูงมีโอกาสยิ่งใหญ่มีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสว่าชีวิตจะเฮงเฮงปังๆเออต้องบอกเลยฟ้าเปิดดวงเปิดนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองช่วยเหลือช่วยอำนวยอวยชัยทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีชีวิตที่ดีเก้าสิงหาคมเป็นต้นไปดวงเปิดแล้วนะ รวยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย จะเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตมีโอกาสว่าชีวิตจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์โอ้ รวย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 โอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจริงๆปู่ย่าตายายบรรพบุรุษจะช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูต้องบอกว่าบุญกุศลที่คุณส่งไปบางคนทำบุญไหว้พระสวดมนต์กรวดน้ำอะไรต่างๆให้กับบรรพบุรุษต้องบอกว่าถึงทั้งหมดนะถ้าท่านอำนวยอวยชัยอวยพรนะขอให้คุณได้ดีให้มีชีวิตที่มีความสุขให้คุณเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้ารุ่งเรืองนะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและท่านปกปักรักษาคุ้มครองดูแลไม่ให้ใครมารังแกคุณนะภัยอันตรายศัตรูนะใครที่คิดไม่ดีใครคิดร้ายกลับพ่ายไป